เตรียมตัวให้พร้อมสู่มหาสงกรานต์ระดับโลก ICONSIAM ผู้นำการจัด Iconic Event ระดับโลก พร้อมมอบประสบการณ์สงกรานต์ยิ่งใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สืบสานวัฒนธรรมไทย สู่สายตาชาวโลก ในงาน ICONSIAM Thaiconic สงกรานต์ Celebration 2025 ซึ่งปีนี้มาในคอนเซปต์ The Legendary Festival of Waters ชูเสน่ห์วัฒนธรรมไทย ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก มอบประสบการณ์ไทยสไตล์ fun ให้ทุกคนในครอบครัวสนุกได้อย่างปลอดภัย แม้แต่เด็กเล็กก็สามารถเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัยในโซนพิเศษ พบกับ 5 Must Experiences เสน่ห์แห่งสงกรานต์ไทย ไม่ว่าจะเป็น Must Play สาดสนุกกับสุขสงกรานต์ Water Tower และโซนเล่นน้ำสำหรับเด็กๆ พร้อมโซน Dry and Dash อำนวยความสะดวกให้เปลี่ยนชุดแล้วกลับไปสนุกกันต่อได้ทันที ต่อมา Must Discover สัมผัสประเพณีไทยแท้กับเจดีย์ทรายสุดยิ่งใหญ่ และพิธีรดน้ำดำหัว เฉลิมฉลองให้กับเทศกาลสงกรานต์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนยูเนสโกเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ Must Join ขบวนแห่สงกรานต์ตระการตาพร้อมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินกว่า 300 ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเจฟชาร์เตอร์ 4EVE มิลลิ และอีกมากมาย Must Taste อิ่มอร่อยกับเมนูไทยสี่ภาค และเมนูดับร้อนสุดพิเศษ สุดท้ายก็ต้อง Must Buy ช็อปของที่ระลึกและงานหัตถศิลป์สุด Exclusive มาสาดสนุกสุขให้สุดในวันที่ 10-16 เมษายนนี้ ที่ ICONSIAM Global Experiential Destination แลนด์มาร์คระดับโลกของคนทั่วโลกที่สุดของสงกรานต์ไทย ที่สุดของโลก